สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อของวันนี้ก็คือคุณและเขาเนี่ยจะได้มาพบกันไหมนะคะ คนในใจคนในฝันของคุณนะคะ ก็มาดูกัน ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลย ตัวเลือกที่1สีเขียว ตัวเลือกที่2สีแดง และตัวเลือกที่3สีฟ้านะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่1กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้นะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาดูได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครนะคะ ก็สามารถ มาเปิดใจมาดูที่นี่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากแค่ไหน เรื่องจิตวิญญาณ เรื่อง Twin Flame ได้หมดเลยนะคะ หรือจะเป็นเรื่องแบบว่าที่คุณกลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจไม่กล้าเปิดใจคุยก็มาได้ เป็นการ confirm ให้ก็ยังได้นะคะ จากพลังงานแล้วกองที่1 <coughs> แอนมองว่า ถ้าไพ่ของคุณออกมาไม่ค่อยดีนะ ถามว่าคุณและเขาจะได้เจอกันไหม เขาคนนี้เหมือนเขาปิดทุกอย่างนะคะ เขาเหมือนอาจจะมีเจตนาที่แบบแค่อยากจะคุยกับคุณเล่นๆหรือเปล่า แล้วไม่ได้คิดที่จะมาเจอกันอยู่แล้ว หรือไม่ได้คิดที่จะแบบ <coughs> ไปต่อกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ แล้วก็มีสองกรณีนั้นหนึ่งคือแบบเขาเป็นคนที่เข้ามาเล่นๆกับสองเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานบ้างงานมากนะคะ คือโฟกัสแต่เรื่องงานไม่สนใจเรื่องอื่นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับงานพัฒนาตัวเองทำแต่งานอยู่กับตัวเองไม่ได้สนใจใครไม่ได้สนใจความรักนะคะ คุณได้3ดาบค่อนข้างจะไม่เป็นไปตามที่คิดไว้หรือต้องการมีโอกาสผิดหวังสูงมากนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจากพลังงานแค่หน้าไพ่แอนบอกได้เลยว่ายากมากที่จะได้มาเจอกันเพราะ เขาไม่ยอมมาหรือเขาไม่คิดที่จะมาหาคุณเขาเหมือนปิดกั้นตัวเองนะคะเหมือนแปดดาบเนี่ยปิดกั้นตัวเองไว้ไม่ได้คิดจะออกไปเจอกับใครนะคะถึงอยากคุยถึงอยาก มีความรักอยากมีแฟนเขาก็อยากแค่อยู่ในเหมือนกับสื่อโซเชียลออนไลน์ในโลกออนไลน์อะไรเงี้ยมากกว่าในชีวิตจริงเขาค่อนข้างที่อยากอยู่กับตัวเองหรือทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็อย่างที่บอกนะมันมี2แบบนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะเหมือนโลกส่วนตัวสูงนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าในชีวิตจริงเขาถ้าคุณอยู่ห่างกัน อันนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ นะมันเหมือนกับ รักสามเศร้านะคะอะไรประมาณนี้คนสามคนเพราะฉะนั้นคุณต้องดูด้วยว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาโสดจริงไหมถ้าเขาโสดจริงเขาก็จะบ้างานนะคะ รักความเป็นอิสระมากแต่ถ้าเกิดเขาไม่โสดจริงเนี่ยแสดงว่าเขามีคู่อยู่เขาถึงมาหาคุณ มาเจอกับคุณไม่ได้นะคะ ลักษณะไพ่ที่ออกมาเนาะเดี๋ยวขอดูก่อน มันก็ออกมาแบบไปในตัวอย่างแรกที่แอนยกไปนะคืออยากอยู่โสดอยากอยู่คนเดียวหรือชินกับการที่ไม่เปิดใจไม่ไว้วางใจใครไม่อยากมีความรักรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันอิสระทำอะไรก็ได้รู้สึกดีรู้สึก มีความสุขกว่า แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือที่บอกว่าไม่บ้างานก็อยากอยู่กับตัวเองอีโก้สูงเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะสำหรับอีกคนก็คืออยากจะสร้างความมั่นคงมากๆก่อนนะคะ ใช้เวลานานในการสร้างตัวมากอะไรประมาณนี้อยากมีความมั่นคง อยากประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ คุณก็จะรอนานมากๆแต่ว่าจริงๆไพ่ก็บอกว่า no นะ แสดงว่าคนคนนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาเจอกับคุณแล้วหรือเปล่า เป็นคนที่แค่อยากคุยกับคุณเฉยๆอะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่บอกว่าเขาอยากจะขอโทษคุณ อยากให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำให้คุณต้องเสียเวลาหรือต้องรอหรือไม่ชัดเจนกับคุณหรือโกหกคุณหรือหลอกคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นกองที่1แอนบอกเลยว่า energy ไม่ดีเลยนะ ไพ่ขึ้นสีเขียวค่อนข้างเยอะ healing อยู่กับตัวเองดีกว่านะคะ อยู่กับตัวเราหันไปหาคนใหม่ไปเจอคนใหม่น่าจะดีกว่านะคะ เขาอาจจะใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ นานมากนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ในภพชาตินี้ด้วย ยังไม่ใช่ชีวิตนี้ที่คุณและเขาจะได้ มาเจอกันหรือลงเอยกันหรือเปล่า อันนี้แอนมีความรู้สึกว่าเป็นคู่กันลงเอยกันมากกว่าที่จะมาเจอนะ แล้วก็คุณจะเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์กับการที่รอคนคนนี้นะคะ คุณได้ทั้งหมาทั้งแมวเลยนะคะ ไพ่หมาไพ่แมวขึ้นมา โดยรวมแล้วแอนไม่แนะนำนะ ไม่ค่อยจะดี energy ไพ่ออกมาค่อนข้างแย่นะคะ เพราะฉะนั้นกองที่1ถามว่าคุณและเขาจะได้มาเจอกันไหม มันจะมีอุปสรรคกีดกันขัดขวางตลอด ไม่คุณก็เขา แต่ส่วนมากมันจะเป็นเขา ทางนี้ทางนั้นไพ่บอกว่าไม่ได้มาเจอกันนะคะ จะไม่ได้มาเจอกันนะคะ ประมาณนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกล่องที่2สีแดงฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 นะคะ มีช่องทางเดียวชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรง ก็จะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ บางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครนะคะ เป็นเรื่องเซนซิทีฟ มากแค่ไหนนะคะ ก็สามารถมาเปิดใจมาดูกันที่นี่ได้นะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ ได้ถามได้เรื่องของ Twin Flame เรื่องจิตวิญญาณ Spiritual เรื่องที่แบบไม่กล้าถามใครเรื่องน่าอายเรื่องกลัวว่าคนจะหาว่าคุณคิดไปเองเนี่ยมาได้นะคะ จะได้ confirm ให้ด้วย ดูจากหน้าไพ่แล้วจบด้วย10ถ้วยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆไพ่ถ้วยคุณขึ้นเยอะมากเลยนะ แทบทุกใบเลยเนี่ย คุณรักเขาจะได้มาเจอกันไหมไพ่บอกได้เจอนะคะ Judgment ความมันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าถึงความยุติธรรมคุณจะได้มามีความสุขด้วยกันคุณจะได้มาเจอกัน คุณจะแฮปปี้ไปด้วยกันคุณจะยิ้มไปด้วยกันนะคะเพราะฉันบอกเลยว่าคนนี้เขารักคุณจริงๆนะเขารักคุณเขาจะดูบางทีเขาจะทำตัวหรือสร้างสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่สนใจคุณไม่ใส่ใจคุณแต่จริงๆเขารักคุณในใจเขามีแต่คุณคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขานะคะ คุณคือแบบว่า คนที่เขารอคอยอยากใช้ชีวิตด้วยบางคนเนี่ยอาจจะดีลกับ Twin Flame นะคะก็ได้นะเป็นพลังงานที่แบบว่าอุปสรรคเยอะแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรที่จะพรากเราไปตลอดนะคะอาจจะทำให้เราแบบต้องรอกันนานแต่สุดท้ายท้ายที่สุดเราจะได้มาเจอกันนะคะเขาอยากจะมาเจอคุณมากๆเพราะว่าการที่เขามองว่าเขาได้มาเจอคุณเนี่ยมันเป็นการที่เราจะได้เริ่มความสัมพันธ์เนาะจากแบบ1ถ้วยนะคะไปถึง10ถ้วยเลยก็คืออยากจะมอบความรู้สึกดีๆอยู่กับคุณแล้วมีความสุขอยู่กับคุณแล้วสบายใจนะคะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่คุณคือคนที่โชคชะตาจักรวาลส่งมาให้นะคะแล้วสำหรับบางคนกองนี้อันมองว่าคุณไปขอพรกับพระแม่หรือเปล่านะคะอาจจะไปขอพรกับเหล่าเทพทั้งหลายขอให้เจอรักแท้บางคนลงทุนไปต่างประเทศนะไปกราบไหว้อะไรที่มันเป็นลักษณะสีแดงเหมือนตัวเลือกที่คุณเลือกนะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าคุณขอพรแล้วเจอคนนี้นั่นก็คือสัญญาณสายที่ดีบอกว่าใช่นะคะว่ามันจะดีทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอให้คุณเนี่ยอย่าหมดหวังอย่าเพิ่งท้อนะคะไม่ว่ามันจะเร็วหรือช้าแต่บอกเลยว่าคุณและเขาจะได้มาเจอกันอย่างแน่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบที่คุณคิดไม่ถึงนึกไม่ถึงนะคะจะทำให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณมันเหมือนกับความรู้สึกเขาจะต้องเข้ามาหาคุณมากกว่าที่คุณจะไปหาเขานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่ากรณีใดก็ตามเขาและคุณจะได้มาเจอกันอย่างแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับโชคชะตาพรหมลิขิตมันเหมือนด้ายแดงอะไรเงี้ยถูกกำหนดมาแล้วเป็นอะไรที่เขาแบบมันถูกจัดสรรมาแล้วอ่ะมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะ ไพ่แฟนตาซีมันบางทีเหมือนกับเอ๊ะเหนือธรรมชาติเหนือความเป็นจริงฉันคิดเองเออเองอยู่หรือเปล่าไพ่บอกว่าไม่นะมันเป็น อะไรที่คุณอาจจะต้องเจอมันจะต้องเกิดขึ้นกับคุณมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนทั้งหมดแต่ว่ามันเป็น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนส่วนน้อยบนโลกนะคะแล้วคุณก็คือหนึ่งผู้โชคดีในนั้นนะคะที่ได้เจอกับเหตุการณ์นี้สถานการณ์นี้หรือ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะเพราะฉะนั้นเอาเหตุผลในความเป็นจริงมาตัดสินกับคุณไม่ได้จะเปรียบเทียบของคุณกับเพื่อนคุณไม่ได้นะคะ เพื่อนคุณอาจจะเจอแค่เนื้อคู่ทั่วไปแต่คุณอาจจะเจอลักษณะคือ Twin Flame นะคะคู่ทางจิตวิญญาณนะคะมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบหลายๆคนจะได้เจอนะคะน้อยคนมากที่จะได้เจอแล้วก็ให้บอกว่าคุณคิดยังไงคุณจินตนาการยังไงขอให้คิดและจินตนาการนึกถึงโมเมนต์นั้นไปเรื่อยๆนะคะแฟนตาซีนะคะก็คือจินตนาการไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นแบบที่คุณคิดจริงๆเปิดใจนะคะเปิดใจไว้เพราะว่าคนคนนี้จะเข้ามา เขาจะเข้ามาหาคุณเขาจะมาเซอร์ไพรส์ป่ะให้มีความสุขบางทีก็สำหรับบางคนอาจจะเซอร์ไพรส์คุณบอกไม่มาแต่สุดท้ายก็มานะคะมาแบบเซอร์ไพรส์ Remain positive นะคะอาจจะอีกไม่กี่เดือนนะอีกไม่กี่เดือนแล้วคุณจะได้เจอกันหรือเปล่าเขาจะมาหาคุณอีกไม่กี่เดือนอาจจะเป็นช่วงวันหยุดวัน holiday หยุด vacation ต่างๆก็ได้นะคะช่วงที่เขาได้หยุดเขาจะมาหาคุณแน่นอน อาจจะเร็วกว่าที่คุณคิดก็ได้อาจจะไม่ถึงหลักเดือนก็ได้นะคะอาจจะแค่เดือนเดียวก็ได้นะ ช่วงเมษานะคะช่วงเมษาพูดถึงก็จะเป็นพวก หน้าร้อนนะของไทยก็จะมีวันหยุด holiday ต่างๆนะคะเหมือนกัน ก็จะเห็นเป็นวันหยุดนะเพราะว่าตัวเลือกคุณเหมือนประตูคริสต์มาสแล้วก็แบบเป็นวันหยุดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงที่คุณเหมือนกับปล่อยวาง ไม่ได้ไปคาดหวังกับมันแล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางและไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องเข้ามาหรือเราจะต้องมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นแหละจะเป็นช่วงที่เหมือนกับคุณกลับไปใช้ชีวิตของคุณ คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณแฮปปี้ คุณสนุกสนาน คุณร่าเริง หลังจากนั้นแหละความรักจะเข้ามานะคะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ นอกจากความรักจะเข้ามาก็คือเขาจะเข้ามานะคะ <laughs> เขาก็จะมาเจอกับคุณ ยังไงกองนี้ก็ได้เจอแหละ แต่จะเจอแบบ จิตในรูปแบบที่คุณคิดไม่ถึง บางคนถ้าเกิดยังไม่ได้แบบส่งข้อความกัน ก็จะได้เจอกันแบบบังเอิญนะคะ ที่เราเรียกว่าบังเอิญเนี่ยธรรมชาติ เจอกันแบบเราคิดไม่ถึงนึกไม่ถึงเลยว่าเราจะได้มาเจอกันในรูปแบบนี้นะคะ แต่จะเป็นอะไรที่ดีแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้น confirm นะคะ ฟันธงได้เลยว่าได้เจอนะคะ เขาจะมาเจอกับคุณแน่นอน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3นะคะ สีฟ้าฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star999 นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจเป็นเรื่องเซนซิทีฟไม่รู้จะคุยกับใครกลัวว่าอีกฝ่ายไม่เข้าใจมาที่นี่ได้นะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเองเป็นการ confirm ก็ได้นะคะ เรื่อง Twin Flame Spiritual ต่างๆได้หมดเลยนะคะ โอ้กองนี้นะคะ ถือว่ายังมีความไม่ชัดเจนนะ อาจจะต้องรอถามว่าเขาและคุณเนี่ยจะได้มาพบเจอกันไหม ได้เจอแต่จะเจอกว่าที่ช้ากว่าที่คุณคิดอย่างเช่นสมมติคุณนัดเจอกันเดือนหน้าอาจจะเจอกันอีกนู่นเลย สมมติคุณนัดเจอต้นปีเจอกลางปีนัดกลางปีเจอปลายปีหรือนัดต้นปีเจอปลายปีก็ยังได้นะเพราะไพ่บอกว่ามันจะ delay มันเกิดการ delay มันเกิดความผิดพลาดนะคะมันเกิดความช้าแล้วไพ่ The Moon ออกมาก็คือไม่แน่ไม่นอนแสดงว่าเป็นไปได้ที่ว่าหรือเปล่าที่ว่าการงานของเขาหน้าที่ของเขาทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถมีเวลาที่แน่ที่นอนได้นะคะอาจจะแบบอยู่ๆนึกจะว่างก็อาจจะทักคุณมาปุบปับกระทันหันอะไรเงี้ยก็ได้หรืออาจจะต้องรอนานมากๆนะคะ กว่าที่คุณและเขาจะได้มาเจอกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอนคิดว่าหรือมองว่าจากพลังงานแล้วนะ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เจอกันอยู่แหละ นะคะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เจอกันนะคะ มันก็มีแหละแต่คุณต้องใจเย็นอะต้องอดทนรอเพราะไพ่คุณจบด้วยสามไม้เท้าก็คือการรอคอยนะคะมันไม่ได้แบบเป็นช่วงที่คุณ อยากจะเจอแต่อาจจะเป็นช่วงหลังจากนั้นไปแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไพ่ออกมาว่าถ้ามันมีสำหรับบางคนที่ดีลกับคนทางไกลคนต่างประเทศหรือเรื่องของระยะทางเนี่ยจะนานกว่าเป็นพิเศษนะคะแต่ถ้าคนที่อยู่ใกล้กันอยู่แล้วเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เจอกัน มันก็จะเร็วกว่านะคะคนที่อยู่ไกลกันเนี่ยก็คือจะใช้เวลานานมาก แต่สิ่งที่แอนเห็นก็คือเขาจะ มันเหมือนคุณจะได้มาพบเจอกันในความเป็นจริงไหม แต่แอนมองว่าคุณและเขาเนี่ยจะได้คุยกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์อยู่มากกว่า อันนี้คือจะเด็ดคือเขาจะทักมา เขาจะทักคุณมา คุณและเขาจะได้คุยกันนะคะ อันนี้จะเด็ดกว่า แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ย ในเรื่องของ การมาเจอกันเนี่ย มันก็ถือว่าไพ่ออกมา 50-50 อยู่นะ ยังแบบอาจจะได้เจอกันก็ได้ หรืออาจจะยังไม่ได้เจอกันก็ได้นะคะ มันไม่มีตายตัวในกองเนี้ย แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดคุณรอให้ถูกวิธีหรือยังไงก็ตาม มันมีโอกาสที่คุณจะได้เจออยู่ ก็คืออาจจะเจอ ตอนแรกที่แอนเห็นมันเหมือนกับเวลามันถูก delay ออกไปนะคะ ก็คือจะเจอช้ากว่าที่คุณ อยากเจอแค่นั้นเองนะ เพราะไพ่มันขึ้นเหมือนกับ timing เวลามันถูกดันออกไป ถูกผลักออกไป แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะได้เจอกันช่วงไหนนะคะ พูดถึงเวลา มันก็มีไพ่เวลาออกมาเนาะThe World นะคะ Distance ก็คือเหมือนกันเนี่ย อาจจะอยู่เป็นเพราะเวลา อาจจะเป็นเวลาเราไม่ตรงกัน time zone เราไม่ตรงกัน หรือ ดีลกับคนต่างประเทศทางไกลที่แบบว่ามันอยู่ๆจะมาเจอกันง่ายๆไม่ได้ มันก็ต้องนัดแบบปีหนึ่งเราอาจจะเที่ยวต่างประเทศสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ความรู้สึกนั้นก็ต้องรอช่วงที่เขาจะเดินทางมานะคะ ถึงจะได้เจอกันอะไรเงี้ย มันก็แบบเปอร์เซ็นต์ก็คือการเฝ้ารอมัน ถ้าเราพูดถึงตอนนี้เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากอะมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาแล้วมันยังห่างออกไปอีกในช่วงที่เราจะได้เจอกัน แต่ทางนี้ทางนั้นจะบอกว่า 50-50 นะกองเนี้ยสำหรับบางคนก็อาจจะได้เจอสำหรับบางคนอาจจะได้แบบเป็นการคุยผ่านออนไลน์ไปแทนแล้วยังไม่ได้มาเจอกันนะคะ <coughs> เสียงเริ่มไปอ่ะ <laughs> ขอให้คุณเชื่อแล้วกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็เชื่อไปก่อนเนาะ อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเอง เชื่อซะ เดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นกับเราแหละ แล้วก็แอนมองว่าคนคนนี้ที่คุณถามถึงนึกถึงเนี่ย เขาน่าจะพยายามเคลียร์ตัวเองจัดการตัวเองอยู่หรือเปล่า พยายามเท่าที่แอนเห็นนะ พยายามจะสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง พยายามจะพัฒนาตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง หรือแบบ เสริมหล่อเสริมสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือสำหรับบางคนเขาอยากไปผจญภัย อยากไปเที่ยว อยากใช้ชีวิตแบบอิสระก่อน มันก็เลยตรงเนี้ย ยิ่งถ้าเจอตรงเนี้ย ไอ้ผจญภัยแล้วอิสระเนี่ย ใช้เวลานานแน่นอนนะคะ กับสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก็คือแบบอยากจะเคลียร์ทุกอย่างก่อนเกี่ยวกับตัวเขาแล้วค่อยมาเปิดใจกับคุณ หรือค่อยมาพบเจอกับคุณอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานแน่นอนนะคะ จากหลักเดือนเนี่ยเป็นหลักปีได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเจอคนประเภทไหนด้วย มันก็จะ เวลาก็จะต่างกัน แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยไพ่ก็บอกว่า มันก็มีความเป็นไปได้ที่คุณจะได้มาเจอกันนะ ถ้ามันถึงเวลาแต่ไงก็ขอให้คุณเชื่อไว้ก่อน ใครเชื่อว่าจะได้เจอแอนมองว่าคุณจะได้เจอ อย่างนี้ดีกว่านะ จะได้ไม่งงนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบเริ่มหมดหวังท้อแท้ก็ระวังนะ เหมือนกับนะคะ ระวังนิดหนึ่ง energy ลบ มันก็ทำให้เราเจอสิ่งที่เราไม่อยากเจอแทนนะคะ แต่ไพ่บอกว่าลองรักตัวเองแล้วลองเชื่อไปก่อนดีกว่า ยังไงมันก็มีโอกาสที่จะออกมาดีได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตอันไกลไกลมากๆเลย <laughs> นะคะ ที่คุณและเขาจะได้มาเจอกันเพราะอะไรหลายอย่างเขาอาจจะมีความรับผิดชอบมีหน้าที่ที่ต้องเคลียร์ต้องรับผิดชอบนู่นนี่นั่นนะคะ October นะคะ เดือนตุลา แล้วก็ โอ้ไพ่ขึ้นลักษณะแบบเนี่ยมันเหมือนกับความรู้สึกที่อ่านมาเจอพลังงานที่แบบเหมือนจะได้เจอกันอะแต่มันต้องใช้แบบเวลานานมากต้องอดทนต้องใจเย็นต้องรอต้องปล่อยเขาไปทำหน้าที่ของเขาก่อนอะไรลักษณะนี้แล้วหลังจากนั้นถึงจะได้มาเจอกันซึ่งมันเป็นอะไรที่ไกลแล้วเราไม่อยากจะ ให้คนที่มาดูคลิปเนี่ยคาดหวังไงไม่อยากให้คาดหวังนะคะไม่อยากให้ไปเฝ้ารออย่างนั้นเพราะมันจะทำให้เรารู้สึกแย่และเสียเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเป็นเงี้ยอะไรจะเกิดปล่อยให้มันเกิดดีกว่ายิ่งมันเป็นอนาคตอันไกลเลยเราก็ต้องมาโฟกัสที่ปัจจุบันแล้ว enjoy การใช้ชีวิตของเราไปก่อนอะไรจะเกิดเดี๋ยวถึงเวลามันก็จะมาเรียกเราเองเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นให้กับเราเองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้เวลานานมากกองเนี้ยถึงจะได้เจอ <laughs> นะคะประมาณนี้นะก็เป็นกำลังใจให้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ